การทำบุญกรวดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วที่เราส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้น้ำใช่ไหมน้ำรินน้ำเทในขณะที่เรากรวดน้ำจริงๆแล้วที่อย่างที่สำนักของเราก็เวลาทำบุญพระยาถาวารีวหาเนี่ยเราโยมก็กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยของเราก็ไม่เคยใช้น้ำเลยแต่ว่าใช้ให้มีความตั้งใจ อุทิศส่วนบุญกุศลที่ญาติโยมได้กระทำแล้วก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็นึกถึงชื่อนึกถึงหน้าผู้นั้นว่าเป็นใครอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วมันก็ปรากฏว่าได้ผลจริงๆทั้งที่ไม่ได้ใช้น้ำเพราะว่าตรงนี้ก็มีหลายตัวอย่างที่ได้ก็เป็นเรียกว่าเป็น หลักฐานยืนยันว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำถึงใช้ก็ไม่ผิดอะไรแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่า อย่างที่เราเห็นกันในงานศพใช่ไหม กรวดน้ำคนเดียวแล้วก็จับกันเป็น เรียกว่าจับเป็นหางว่าวไปเลยอย่างนั้นนะอันนั้นแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจับแล้วกรวดน้ำแต่ว่าใจเราไม่ได้ตั้งใจอุทิศเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไร ที่มันจะเกิดผลได้จริงๆก็คือเราต้อง นึกถึงบุญกุศลใช่ไหมที่เราได้กระทำได้ถวายทานพระนึกถึงจริงแล้วที่จะมีกำลังแรงส่งเนี่ยคือเราจะต้อง อ้างคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ระลึกถึงบุญที่เราได้กระทำ แล้วเสร็จแล้วพอเลิกถึงบุญที่กระทำนั้นแล้วเราก็อุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอันนี้ก็ถึงจะได้นะอันนี้ก็ มี ที่วัดนี่ก็มีเยอะแยะมากมายเวลาทำอย่างนี้แล้วมันก็ได้ผล เพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำอะไร นะคราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำบุญเสร็จแล้วเราลืมกรวดน้ำใช่ไหมเราไปกรวดน้ำทีหลังได้ไหม ก็อย่างที่อาตมาก็ กระทำก็คือบางทีโยมเขาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทำบุญก็ทำบุญกันทางไกล <laughs> ก็คือโอนปัจจัยอะไรต่างๆนะก็ อย่างอาตมาก็ฉันตอนเพลอย่างที่วัดก็จะฉันตอนประมาณ 10 โมง เขาก็ทำบุญกันมาอยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่ว่าก็ โอนปัจจัยมาโอนกัปปิยภัณฑ์มา ก็ทำบุญเสร็จแล้วอาจารย์ก็ให้พรตอนเย็นประมาณสักทุ่มหนึ่ง แล้วโยมก็รับพรกันทางโทรศัพท์แล้วก็ กรวดน้ำ ผลปรากฏว่าโยมเขาก็บอกว่ามันก็ได้เหมือนกันคือบางทีก็เห็นผล ก็คือได้เห็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับบุญกุศลซึ่งอันนี้สำหรับบางคนที่มีจักขุญาณก็ เขาก็สามารถมองเห็นได้พิสูจน์ได้นั่นเองนะอันนี้ก็ คราวนี้ บางทีมันก็เหมือนกับตรงกับเรื่องของการเบิกบุญเราอาจจะเคยได้ยินสมัยก่อนเรื่องของการเบิกบุญใช่ไหม แต่คราวนี้มันก็มีตัวอย่างในครั้งพุทธกาลเหมือนกันก็คือ เรื่อง คาถานกคุ้ม คาถานกคุ้มนั่นก็คือ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ของเราไปเกิดเป็นนกคุ้มใช่ไหมตอนนั้นก็ยังเล็กอยู่ ยังตัวเล็กอยู่ก็ยัง บินไม่ได้ คราวนี้ วันหนึ่งก็เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมา ไฟไหม้ป่าขึ้นมาปุ๊บคราวนี้มันก็ เข้ามาใกล้ๆในรังที่พระองค์อยู่แล้วพระองค์ยังเล็กอยู่บินไม่ได้คราวนี้ก็ แต่ว่าจริงๆแล้วพระองค์ก็เป็นผู้ที่ สรรเสริญบูชาคุณของพระพุทธเจ้าองค์ที่ผ่านมาแล้วก็องค์ปัจจุบันในยุคนั้นด้วย นะก็คือพระองค์มีเรียกว่าการ บูชาพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาตัวนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลใช่ไหม คราวนี้ เสร็จแล้วพอไฟไหม้ป่าเข้ามาใกล้รังแล้ว พ่อกับแม่ก็ คือช่วยลูกไม่ได้ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยบินหนีไป คราวนี้ทำยังไงดีล่ะ พระองค์ก็เลยตั้ง สัจจะอธิษฐานตัวนี้เป็นสิ่งที่ เราก็เอาไปใช้ได้นะ คาถานกคุ้มนะ ยัสมิงปเดสิกเปติ ใช่ไหมไอ้บทนี้ว่าไงนะลืมไปแล้ว <laughs> นั่นแหละก็คือ พระองค์ก็จะเป็นนกคุ้มก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานว่า คือตั้งสัจจะก็คือความจริง สัจจะก็คือความจริงนะอธิษฐานก็คือการที่เราตั้งใจปรารถนาสิ่งใดก็นั่นเป็นการอธิษฐานนี้พระองค์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าคือพระองค์นั้นยังเล็กอยู่ใช่ไหม ก็ยังไม่สามารถบินไปได้บินหนีไปได้พ่อแม่ก็บินหนีไปแล้ว ด้วยสัจจะ กริยานี้ก็ขอให้ไฟป่าจงดับไป ผลปรากฏว่าไฟป่านั้นก็ดับไปเลย พระองค์ก็ปลอดภัย แล้วที่ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะเป็น1ใน5ของ สิ่งมหัศจรรย์ประจำภัทรกัป กัปนี้กับที่เราอยู่เนี่ย เป็นเขาเรียกเป็นภัทรกัปเป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะพระเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ยเป็นองค์ที่4ส่วนพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นองค์ที่5ตรงเนี้ยเป็น สถานที่ที่หนึ่งที่จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ประจำภัทรกัปคือที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีไฟไหม้ป่าขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงที่นกคุ้มอยู่ในรังเนี่ยถ้าเกิดมีไฟไหม้ป่าเข้ามาแล้วพอถึงใกล้ๆบริเวณนี้ตรงนี้เนี่ย น่าจะประมาณ16 กรีดนะก็เป็นมาตร เขาเรียกว่า เป็นมาตรการวัดของอินเดียโบราณ ถ้าไฟไหม้มาในรัศมี16 กรีดนี้แล้วเนี่ยก็จะไฟป่านี้ก็จะต้องดับไป แต่ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็ อา <laughs> จารย์ก็ยังไปหาไม่เจอเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเวลาเราทำบุญกรวดน้ำเราทำบุญไปแล้วเราลืมกรวดน้ำไปให้เนี่ย เรากรวดน้ำให้ทีหลังได้ไหมอันนี้ก็คือ ก็มีลูกศิษย์หลายๆคนที่เขานั่นแหะทำบุญตอน10 โมงแต่ว่าไปรับพร ตอน1 ทุ่มแล้วก็กรวดน้ำไปให้ก็หลายๆคนก็เห็นเหมือนกันว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้แล้วก็นี่ตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็คือ คาถานกคุ้มใช่ไหมคือพระองค์เนี่ยทำความดีก็คือ บูชาพระพุทธเจ้าที่ผ่านมาหลายๆพระองค์ ก็เหมือนถ้ากับเหมือนกับในปัจจุบัน ก็อาจจะเช่นว่าเราสวดอิติปิโสใช่ไหมบูชาคุณและเลิกถึงคุณพระรัตนตรัย การสวดอิติปิโสก็เป็นบุญแล้วเพราะว่าเราเป็นการเขาเรียกว่าพรรณนาถึง คุณของพระรัตนตรัย อันนี้ก็เป็นบุญกุศลคราวนี้นกคุ้มเนี่ยก็คือ นึกถึงคุณแล้วก็บูชาสรรเสริญคุณความดีของพระพุทธเจ้าที่ผ่านมาในอดีตอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ พระองค์ทำอยู่เป็นประจำ เสร็จแล้วพอเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมาปุ๊บ พระองค์ก็เลยนึกถึงความดีที่ทำมาในอดีตที่ผ่านมาทุกๆวัน ก็พอระลึกถึงคุณความดีแล้วก็ ตั้งสัจจะอธิษฐานก็พระองค์ก็แคล้วคลาดจากไฟป่าขึ้นมาได้ อันนี้ก็คือเรียกว่า เราก็สามารถที่จะ อะไรอ่ะก็ทำบุญกรวดทำบุญแล้วลืมกรวดน้ำก็ มากรวดให้ทีหลังก็ได้ก็คือระลึกถึงความดีที่เราทำในขณะนั้น ที่ผ่านในเวลาที่ผ่านมาแล้วเราก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะได้เหมือนกัน นี่